สวัสดีท่านผู้ชม พบกันอีกครั้งนะครับทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชมเนาะ วันนี้เราก็มาอยู่กับหวยดอนปู่ตาอีกนะท่านผู้ชมเนาะ ซึ่งเป็นกระแสแรงมากๆนะท่านผู้ชมแล้วก็หลายๆคลิปของแอดมินเนาะ ก็จะมีตัวเลขที่ตรงกับเลขของหวยดอนปู่ตานะท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้นะท่านผู้ชมเนาะก็จะเป็นตัวเลขล่างของหวยดอนปู่ตานะท่านผู้ชม ซึ่งจะเป็น 98 นะท่านผู้ชมเนาะแต่แอดมินก็จะมากลับให้นะผู้ชม 9889 นะครับท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าบางคนเขาจะซื้อตรงๆนะท่านผู้ชมอาจจะยังไม่ได้คิดเนาะ แอดมินก็เลยมาเป็นอีกสื่อหนึ่งนะท่านผู้ชมที่จะมาย้อนความคิดเนาะมาเตือนความทรงจำของท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะท่านผู้ชม 98 แล้วก็ซื้อกลับด้วยนะครับท่านผู้ชมเนาะก็คือ 89 นะท่านผู้ชม 9 กับ 6 ตัวเดียวกันนะท่านผู้ชมเนาะ 9 กับ 6 ตัวเดียวกันเข้าให้มา 98 89 แล้วก็มาซื้อ 68 86 ด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ6 กับ 9 ตัวเดียวกันนะท่านผู้ชม ก็อย่าลืมเก็บไปพิจารณาไว้นะท่านผู้ชมเนาะสำหรับ ในวันพรุ่งนี้แล้วนะท่านผู้ชมเนาะที่สลากกินแบ่งเขาออกนะท่านผู้ชม ก็เป็นแนวทางนะผู้ชมเนาะเพราะว่า 9889 ทางแอดมินเองก็ไปขอตัวเลขก็มาตรงกับ หวยดอนปู่ตาก็หลากหลายคลิปเหมือนกันนะท่านผู้ชม สำหรับคนที่จะซื้อ 9889 นะท่านผู้ชมนะ6 กับ 9 ตัวเดียวกันนะผู้ชมแอดมินก็เลยมาแยกย่อยให้นะท่านผู้ชมเนาะ เผื่อท่านผู้ชมบางท่านอาจจะยังไม่ย้อนคิดนะท่านผู้ชมก็จะเป็น 6886 ด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ6 กับ 9 ตัวเดียวกันนะท่านผู้ชม นี่คือเลขล่างนะท่านผู้ชมเนาะที่หวยดอนปู่ตาท่านให้ไว้นะท่านผู้ชมเนาะ ก็แอดมินก็มาเตือนความทรงจำท่านผู้ชม ให้ได้ย้อนคิดอีกนิดนึงนะท่านผู้ชมนะว่า6 กับ 9 ตัวเดียวกันนะท่านผู้ชม สำหรับตัวเลขที่ท่านให้มาก็จะเป็นเลข 98 นะท่านผู้ชมเนาะเราก็ซื้อกลับด้วยนะท่านผู้ชมก็เป็น 89 เนาะ89 98ท่านผู้ชมเนาะ6 กับ 9 ตัวเดียวกันนะท่านผู้ชมเราก็มาซื้อ 68 86 ด้วยนะท่านผู้ชม นี่สำหรับเลขล่างของ หวยดอนปู่ตานะท่านผู้ชมเนาะเรามาดูเลขด้านบนกันเลยนะท่านผู้ชมเนาะอันนี้เป็นเลขล่างนะท่านผู้ชม ก็อย่าลืมเก็บไปพิจารณานะครับเพื่อเป็นแนวทางเนาะทางแอดมินก็เป็นอีกสื่ออีกหนึ่งช่องนะท่านผู้ชม ที่จะมาวิเคราะห์ตัวเลขให้ท่านผู้ชมเนาะสำหรับหวยดอนปู่ตา หากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามให้ทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินนะท่านผู้ชม ก็บอกต่อๆกันไปด้วยแล้วก็ฝากช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงไว้ในอ้อมใจอ้อมอกของท่านผู้ชมด้วยนะครับท่านผู้ชมเนาะแต่เราจะมาดูตัวเลขหวยดอนปู่ตาที่เมื่อวานนะท่านผู้ชม มีคนเยอะแยะมากมายเลยนะท่านผู้ชมเนาะที่ไปดูขี่รถข้ามจังหวัดกันเลยทีเดียวอันนี้เป็นเลขบนนะท่านผู้ชม ของหวยดอนปู่ตาเนาะท่านให้มา3ตัวตรงนะท่านผู้ชมก็คือ941นะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวแอดมินก็จะมาตัดตัวเลขให้นะท่านผู้ชม9449นะท่านผู้ชมเนาะ4114 9กับ6ตัวเดียวกันนะท่านผู้ชมแล้วก็มาซื้อ6446ด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ9กับ6ตัวเดียวกันนะท่านผู้ชม6446รวมทั้ง9119นะท่านผู้ชมที่เมื่อวานแอดมินไม่ได้เขียนให้เนาะแต่วันนี้ก็เขียนให้แล้วนะท่านผู้ชม บางท่าน ท่านผู้ชมอาจจะลืมนะท่านผู้ชมเนาะ แอดมินก็เลยมาเตือนความทรงจำไว้เนาะเพื่อเป็นแนวทางนะครับในวันที่16ตุลาคม2563นะท่านผู้ชม คุณกำลังอยู่กับเราบนช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชมหากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดติดตามให้ทางช่องของเรานะครับท่านผู้ชมเนาะทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะครับขอฝากไว้ในอ้อมใจท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยแล้วก็ขอกราบขอบคุณ ที่ทุกๆท่านกดติดตามให้แอดมินนะครับท่านผู้ชมเนาะทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชม ภาพที่อยู่เบื้องหน้าของท่านผู้ชมขณะนี้เป็นหวยดอนปู่ตาด้านบนนะครับท่านผู้ชมเนาะ ตัวเลขบนนั่นเองนะท่านผู้ชม941นะท่านผู้ชมเนาะ ที่เมื่อวานเป็นที่ฮือฮากันมากนะท่านผู้ชม941นะท่านผู้ชมเนาะ แอดมินก็จะมาตัดตัวเลขให้นะท่านผู้ชมเนาะ9449นะท่านผู้ชม4114นะท่านผู้ชมเนาะ9กับ6ตัวเดียวกันนะท่านผู้ชมก็อย่าลืมซื้อ6446ไปด้วยนะท่านผู้ชมเนาะรวมทั้ง9119นะท่านผู้ชม ถ้าแยกย่อยออกมาก็จะหลายตัวนะท่านผู้ชมเนาะ ก็ ให้ท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมในคลิปนี้นะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่า แอดมินก็มาแยกย่อยให้เพื่อเป็นแนวทางนะท่านผู้ชมชอบตัวไหนก็จัดตัวนั้นนะท่านผู้ชมเนาะ ไม่ได้ว่าให้ซื้อทุกตัวนะท่านผู้ชมถ้าซื้อทุกตัวอาจจะเป็นลมนะท่านผู้ชมนะเพราะมันเยอะตัวเหลือเกิน ก็อย่าลืมนะท่านผู้ชมเนาะนี่คือเลขด้านบนนะท่านผู้ชมก็คือเลขบน3ตัวท้ายนะท่านผู้ชมเนาะ941นะท่านผู้ชมเนาะ9449 41 14 64 46 9กับ6ตัวเดียวกันนะท่านผู้ชมนะแอดมินก็เลยจับไว้ให้ท่านผู้ชมเนาะก็เป็น6446นะท่านผู้ชมแล้วก็รวมทั้ง9119นะท่านผู้ชมเนาะ นี่คือเลขข้างบนนะท่านผู้ชมสำหรับเลขล่างนะท่านผู้ชมเนาะก็มี คู่นี้นะท่านผู้ชมเลขล่างเนาะหวยดอนปู่ตาก็เป็น 9889 นะท่านผู้ชม สำหรับ 9889 ก็ทางแอดมินก็ไปขอตัวเลขก็ได้มาตรงกับหวยดอนปู่ตานะท่านผู้ชมเนาะก็เก็บไปพิจารณากันไว้ด้วยนะท่านผู้ชม 9 กับ 6 ตัวเดียวกันนะท่านผู้ชมเนาะ แอดมินก็เลยมาจับตัวเลขให้ท่านผู้ชมอีกก็เป็น 6886ท่านผู้ชมเนาะ 9889 6886 นะท่านผู้ชม ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตาม ที่มีให้ช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะครับ หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดติดตามให้ทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงด้วยนะท่านผู้ชม ขอฝากช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงไว้ด้วยสู่ในอ้อมใจของท่านผู้ชมทุกๆท่าน ขอบคุณทุกการติดตามนะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้เราคงจะบอกท่านผู้ชมว่าบ๊ายบาย